โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SEAGAMER นะครับก็วันนี้เราก็กลับมากับเกมบัสอีกเช่นเคยนะก็วันนี้นะลงคลิปเร็วหน่อยนะ ก็วันนี้เราก็ลงตามปกติแล้วนะวันนี้เราก็จะมี mod ตัวใหม่มาเล่นอีกแล้วนะก็คือเป็น mod เจ้าฮีโน่นะอันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะแต่ก็สวยนะคันนี้เทพเลยแหละ เป็นตัวแรงนะคันนี้ก็เป็นเทรลเลอร์ไม่ใช่ดิ มันจะเป็นรถบรรทุกไอเทรลเลอร์หรือเปล่าหรือเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มันจะเป็นไอรถบรรทุกบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เว้ยคันนี้มันโคตรสวยเลย คือกว่าจะไปหามาได้นี่ก็คือยากลำบากนะ ก็จะเป็นพ่วงแม่ลูกนะคันนี้ก็สวยเลยแต่งสวยงามมากอยากจะบอกว่าไฮไลท์มันอยู่ที่ภายในนะมันสวย โคตรสวยอะบอกเลยบอกแค่นั้นเลยว่าโคตรสวย เดี๋ยวเข้าไปข้างในดู ครับ เดี๋ยวเนี่ยดูภายนอกกันก่อนนะภายนอกก็คือสวยมากเลยดูดิ มีกระจกนาซาด้วยนะให้ดูภายใน นี่ภายในก็คืออย่างสวยอะบอกเลยเห็นไหมคือรายละเอียดแม่งโคตรแจ่ม แจ่มแมวดูว่าเกียร์เนี่ยโคตรสวยอะ เดี๋ยวก็จะไปเล่นกันให้ดูเลยว่ามันจะ feeling จะเป็นยังไงนะไปเลย โอเคเดี๋ยวก็ไปกันเลยนะเดี๋ยวอันนี้มันไม่มีเกียร์นะน่าจะต้องเหยียบไปเลยเดี๋ยวโชว์ไฟหน่อยอะไฟเนี่ยเห็นไหม ไฟเนี่ยมันติดทุกดวงนะคันนี้ผม test ไว้แล้วนี่ไฟเลี้ยวอะไรนะติดทุกดวงนะบอกเลยนี่มีไฟพามาอะไรก็แจ่มแมวเลย ผมชอบสีตู้มากเลยมันโคตรแจ่มมาแล้วท่อมันแบบ ออกเหมือนรถวัวลากอ่ะมันโคตรสวยเดี๋ยวขี่กันไปเลยยาวๆวันนี้เราก็จะไปส่งของที่โรงเรียนนะมันไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นโรงเรียนหรืออะไรสักอย่างนะอันนี้ผมก็จอดเช็คไอแอปไอบันทึกหน้าจอก่อนนะว่ามันขี้เด้งนะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะ โทรศัพท์ผมหน้าจอแตกแล้วก็แบบ มันค้างๆด้วย ก็เราอย่าไปสนใจนะแล้วก็ทำเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะพัง เนี่ย คันนี้บอกเลยว่าขับสนุกมากเลยดูดิ แต่ว่าภายในมันจะมืดหน่อยนะเพราะว่าไอ้พวก เขาทำกระจกมาแบบดำด้วยไงมันเป็นสีดำ ก็จะขี่ยากๆหน่อยภายในก็คือจะเน้นแบบมุมมองบุคคลที่3หรือ2นี่แหละ เดี๋ยวก็ขี่ไปเรื่อยๆเลยนะจนกว่าถึงโรงเรียนนะ รู้สึกว่าไอ้แมปนี้เนี่ยมันจะแบบมืดๆมัวๆอะไรเงี้ยมันเป็นตอนใกล้ค่ำแล้วอ่ะ เราก็ขี่ไปเรื่อยๆเลยนะว่าจะถึงเมื่อไหร่นะแต่ผมว่ามันน่าจะไม่ไกลหรอกประมาณแบบ ไม่กี่กิโลถ้าคิดตามความเป็นจริงแล้วมันจะไม่ถึงกิโลถ้าแบบเป็นในแบบชีวิตจริงนะ ก็ช่วงนี้ผมก็เริ่มมีเวลาเยอะขึ้นนะในการอัดคลิปนะผมก็จะพยายามหามอดอะไรเจ๋งๆนะมาลงให้ทุกคนดูให้ทุกอาทิตย์นะมันจะได้ไม่เกิดช่องว่างนะ ก็ติดตามกันให้ถึง 1,000 ซับเลยนะก็ถึงนี้ ผมจะพยายามหาคลิปอะไรสนุกๆแล้วก็มาทำนะ โอเคเดี๋ยวก็ติดไฟแดงไปก่อน ก็ไปกันเลยยาวๆผมรู้สึกว่าตอนที่ผมไปเช็คมามันน่าจะอยู่ไม่ไกลนะโรงเรียนอ่ะ ขี่ไปเรื่อยๆเลย ผมว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะหาไอ้มอด พวกรถไอ้รถบัสบิ๊กฟุตอ่ะ พวกรถมอเตอร์อะไรเงี้ย เข้ามาเล่นดูนะไม่ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ วันนี้เราก็ขี่ไปเรื่อยๆ ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย อาทิตย์หน้าผมรู้สึกว่าโรงเรียนผมน่าจะปิดนะ มันไปแค่วัน ไม่ใช่ดิวันจันทร์แล้วก็วันอังคาร แล้วก็จันทร์พุธ หัสเสาร์ แล้วศุกร์ไปไหนวะช่างมันเถอะ มันต้องนับวันศุกร์ด้วยใช่ไหมใช่ ผมหลงๆลืมๆนะไม่รู้เป็นไร อาจจะนอนน้อยด้วยมั้ง แต่ปกติผมก็ไม่ได้นอนน้อยนะผม ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มผมก็นอนแล้ว ถ้าไม่ได้ติดภารกิจอะไรผมก็นอนเลย ว่า อยากเอาแรงไปทำอย่างอื่นต่อ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ถึงเลยดีกว่าไปโอเคตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะเนี่ย มันน่าจะเป็นโรงเรียนนะถ้าผมหาได้มันน่าจะเป็นโรงเรียนนั่นแหละ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะ ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเหมือนกัน แต่ที่ดูแล้วมันน่าจะเป็นโรงเรียนได้แหละเพราะว่าอันนี้ในตู้คอนเทนเนอร์เราก็จะมา ส่งอุปกรณ์การเรียนให้นักเรียนนะโอเคเดี๋ยวเราก็ขับเข้าไปเลย ชนแล้วบ้างนะ เข้าไป เข้าไป เข้าไปสิเอาขึ้นฟุตบาทแล้วจังหวะนี้ โอ้ เดี๋ยวหาลำก่อน โอเคทำไม ไปขี่เข้าไป ขี่เข้าไป โอ เคเข้าได้แล้ว โอ้มันไม่ติดด้วยนะแต่เพราะว่าฟุตบาทน่าจะพังหมดแล้ว โอเคจังหวะนี้เราก็เข้าไปเรื่อยๆเข้าไป เลย เข้าไป โอเคเลี้ยวตรงนี้พ้นไหมโอเคพ้นแต่หางน่าจะไม่พ้นนะน่าจะเกี่ยวฟุตบาทนี่หว่า เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวด้วย เดี๋ยวต้องไปจอดด้านหลังมีลานบาสอยู่ โอเคเราเข้าไปจอด ไม่มีทางออกนะตรงนี้ ไม่ได้ ตั้งลำใหม่โอเคเราก็ขี่เข้าไปเลย แล้วไป โอเคมันน่าจะได้แล้วแหละ โอเคตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะส่งอุปกรณ์การเรียนให้นักเรียนนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ แล้วมันออกยังไงล่ะตรงนี้อ่ะงามไส้ละ โอเคเรา กด ออกไงวะ เอ้ย คงไม่ได้กลับบ้านนอนแล้วแหละ มันออกไงวะตรงนี้ ต้องถอยหลังก่อนใช่ไหมถอยหลัง มันออกไงวะไม่รู้ละ ใส่แม่งเลย อย่าพุ่งมาเลย อะไรชนก็ไม่ต้องไปสนใจอ่ะค่อยซ่อมเอาโอเค ช่างมันเถอะไปแล้วหงายคนแล้ว